เรารู้สึกว่าสรุปความสัมพันธ์ของเขาและเธอเนี่ยมันอย่างไรกันแน่ก่อนหน้านี้นะคะเรื่องราวของน้องนายกับน้องใบเฟิร์นเนี่ยถูกกระพือข่าวมาค่ะว่า มีแววว่าจะเลิกกัน มีแววว่าจะประกาศยุติความสัมพันธ์กัน นักข่าวก็พยายามหาข้อมูลต่างๆค่ะคุณผู้ชมขาว่าโอ้เรื่องราวมันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยรวมไปถึงบรรดาเว็บต่างๆโซเชียลต่างๆเนี่ยก็มีการขุดแล้วก็แชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นเยอะมากๆในที่สุดค่ะ น้องนายณภัทรคุณผู้ชมก็มีการย้ำและยุติความสัมพันธ์ในสถานะแฟนกับน้องใบเฟิร์นเหลือเพียงแค่ความเป็นเพื่อนอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้ววันหนึ่ง เริ่มต้นจากเพื่อนกลายมาเป็นแฟน และแฟนค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกว่าเป็นความรักที่สวยงามคู่นี้ก็มีการไปไหนมาไหนด้วยกันนะรวมไปถึงคนก็เชียร์ว่าโอ้โหคู่นี้เหมาะสมกันมากๆเลยนะฮะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะน้องนายกับน้องใบเฟิร์นเนี่ยก็เป็นแฟนที่น่ารักกันมากๆเป็นความรักที่หวานชื่นมากๆเป็นความสุขที่หลายๆคนเห็นแล้วรู้สึกว่าคู่นี้เหมาะสมกันทริปล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเขาไปต่างประเทศด้วยกันนะแล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเรายังไม่คิดเลยว่ามันจะมีข่าวแบบนี้ออกมาเพราะว่าทั้งคู่ยังคงหวานยังคงมีความสุข ยังคงลันลากันนะคุณผู้ชมแต่หลังจากนั้นค่ะอย่างที่บอกความรักมันออกแบบไม่ได้มันมีหลากหลายเรื่องราวมันมีหลากหลายเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะไม่เข้าใจหรอกถ้าไม่ใช่ใบเฟิร์นถ้าไม่ใช่น้องนายณภัทรนะฮะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคุณผู้ชมเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยนะฮะนั่นก็คือน้องนายเนี่ยก็ออกมา แถลงข่าว เปิดใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปฟังหน่อยนะว่าน้องนายเขาแถลงข่าวว่ายังไงบ้างค่ะ
ก็จริงๆ ที่ผมออกมาพูดในวันนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองนั่นแหละเนาะเพราะที่ผ่านมามันก็จะมีกระแสข่าวมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันออกมาแล้วมันกระทบจิตใจของคนที่ผมรักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผมคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเฟิร์นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองดีกว่านะครับแล้วก็ที่ผ่านมา ผมก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาทันทีเนาะเพราะว่าผมก็มีหน้าที่ของผมยังคงต้องทำงานปกติ แล้วก็ อย่างที่แจ้งไปให้ทุกคนได้ทราบครับว่าผมก็พยายาม บริหารจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็วันนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจแล้วก็รอมาวันนี้นะครับ ก็ จากสิ่งที่เป็น กระแสข่าวครับก็ ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็ ทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลยแต่ว่าเรามีแต่ความหวังดีความจริงใจ มีแต่ความ หวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเคเราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผม
ถ้าถามถึงสาเหตุหลักๆเลยอะค่ะที่ทำให้ต้องถอย
จุดที่ จุดที่ตัดสินใจแบบนี้คืออะไรเอ่ย
มันเกิดจากอะไรอะคะน้องนาย
อืมครับ <coughs> คืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า เราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากอะเนาะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็คงจะต้อง เหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่ง มันไม่มีใคร ที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับมันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับผม มันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับถ้าใครได้รู้จักเขาดีเลยจะติดตามมาตลอดเป็นคนที่กตัญญูครอบครัวมากเป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกคนอื่นขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอ นะครับแล้วก็ เขาเป็นคนแบบคนเก่งนะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา20กว่าปีนะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยนะว่าการเปิดใจครั้งนี้นะของน้องนายณภัทรค่ะก็คือเป็นการเปิดใจครั้งสำคัญเลยหลังจากที่ยุติความสัมพันธ์ในแบบแฟนและลดสถานะลงมาเป็นแบบเพื่อนนะคะแต่หนึ่งสิ่งยิ่งกว่านั้นคือกำลังใจค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่น้องเนี่ยแถลงข่าวเสร็จ น้องก็เดินออกมาจากวงสัมภาษณ์นะแล้วก็สื่อมวลชนค่ะคุณผู้ชมก็ส่งกำลังใจให้กับน้องนายณภัทรนะบรรดาเพื่อนๆเล็กซี่เนี่ยที่ไปลงภาคสนามในเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็แบบให้กำลังใจน้องนายเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะนี่คือกำลังใจจากพี่ๆนักข่าวค่ะแล้วน้องนายเนี่ยก็ไปกอดพี่นักข่าวนะแล้วก็น้ำตาไหลออกมาซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกอีกหนึ่งช็อตที่ สุดสะเทือนใจสุดสะเทือนอารมณ์เพราะว่าการที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องนายหรือน้องใบเฟิร์นเนี่ย ยุติความสัมพันธ์ในลักษณะแฟนเนี่ยนะคะก็ผ่านการเจ็บปวดมาทั้งคู่แหละเอาเป็นว่าสิ่งที่สำคัญคือกำลังใจนะคะเดี๋ยวรอค่ะคุณผู้ชมค่ะวันที่ 11 กรกฎาคมนี้เนี่ยทางด้านน้องใบเฟิร์นก็ออกมานะคะในการพูดถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะฟังจากน้องนายแล้วลำดับต่อไปก็คือฟังจากน้องใบเฟิร์นค่ะเป็นกำลังใจให้กับทั้งใบเฟิร์นทั้งนายณภัทรนะแล้วก็เชื่อแน่ว่า ความรักยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามค่ะ